มุงหลังคาเมทัลชีทเจ้าของบ้านต้องดูอะไรบ้าง พร้อมเปิดเผยสาเหตุทำไมหลังคาเมทัลชีทชอบลั่น อย่างแรกเลยนะครับก็คือเจ้าของบ้านจะต้องเช็ครายการของที่มาลงเนี่ยเป็นไปตามที่ตกลงกันไว้หรือเปล่า หรือเป็นรายการของที่เจ้าของบ้านอาจจะสั่งพิเศษแล้วเขามาลงเนี่ยเป็นไปตามที่เจ้าของบ้านต้องการหรือเปล่านะครับอย่างหลังนี้นะครับตรงส่วนบ้านหลักจะเป็นเมทัลชีทนะครับจะเป็นตัวหนาหนามากนะครับตัวนี้ หนาประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรนะครับ เจ้าของบ้านเลือกเป็น PU Foam หนา สอง นิ้วนะครับหนา สอง นิ้ว ครับสองนิ้วฮะพอดีเป๊ะเลยฮะสองนิ้ว ปิดทับด้วยแผ่นเมทัลชีทที่เขาเรียกว่าเป็นแผ่นแซนด์วิชนะครับ ตัวนี้เป็นชนิดลอน เจ็ดสองศูนย์ เจ็ดสองศูนย์ คืออะไรนี่ดูอย่างนี้ฮะ เจ็ดสองศูนย์เนี่ยครับ เจ็ดสิบสอง เซนติเมตรหรือ เจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนั่นเอง ก็คือมุงได้ความกว้างที่ เจ็ดสิบสอง หรือ เจ็ดสองศูนย์ นะครับโอเค
ต่างกับเจ็ดหกศูนย์ไงเฮีย
เจ็ดหกศูนย์ ก็ตัวสันลอนเนี่ยจะเล็กกว่าลอนจะถี่กว่านี้แต่ตัวนี้ร่องเนี่ยมันจะใหญ่มันจะมุงออกมาแล้วจะดูสวย เจ็ดหกศูนย์ ก็มันจะมุงได้ เจ็ดสิบหก เซนติเมตรจะถึงตรงบริเวณนี้ ตัวนี้ เจ็ดสองศูนย์ ก็จะมุงได้เท่านี้ นั่นหมายความว่าเมทัลชีทหนึ่งแผ่นพอเครื่องกดลงไปเนี่ยมันจะหดสั้นเข้ามานะครับโอเค
แสดงว่าเจ็ดสองศูนย์แพงกว่า
แพงกว่าครับแพงกว่าเพราะว่าด้วยแผ่นหน้ากว้างเท่ากันพอกดเข้าเครื่องเนี่ยมันก็จะหดสั้นลงมาดังนั้นเนี่ยพอตกต่อตารางเมตรมันจึงสูงกว่านะครับพอเช็คของครบแล้วนะครับข้อจำกัดข้อหนึ่งของเมทัลชีทที่เป็น PU Foam แล้วก็เป็นแผ่นแซนด์วิชก็คือว่าปกติเนี่ยร้านเขาจะไม่ค่อยเก็บขอบงานอย่างนี้มาให้ทางผู้รับเหมาเองจำเป็นจะต้องสั่งร้านมันก็จะมีแผ่นเป็นแผ่นปิดนะครับมาปิดตัวนี้อีกทีหนึ่งหรือถ้าเกิดว่าเราไม่มีแผ่นแซนด์วิชข้างล่างเนี่ยครับ มันจะเป็นแผ่นฟลอยด์พับปิดขึ้นมาเขาอาจจะตัดให้สั้นเข้าไปให้ปลายหลังคาเนี่ยเหลือไว้สักห้าเซน เพื่อให้แผ่นตัว PU Foam เนี่ยหดสั้นเข้าไปแต่เนื่องด้วยว่าตัวนี้เป็นแผ่นแซนด์วิชนะครับมันทำไม่ได้มันจำเป็นจะต้องมาเป็นแผ่นยาวแบบนี้แล้วก็มาตัดตัวแผ่นเมทัลชีทเนี่ยปิดทับหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ
ไหนเฮียพาดูคำว่าแซนด์วิชหน่อยเห็นเห็นเห็นชัดเจนหน่อย
แซนด์วิชเนี่ย นะครับก็จะเป็น ด้านหลังก็จะเป็นแผ่นเมทัลชีทเหมือนกันนะฮะแข็งๆเนี่ยฮะ
อื มคือถ้าเป็นงานปกติก็คือจะเป็นแผ่นเมทัลชีทแค่ฝั่งนี้
ใช่ฝั่งฝั่งด้านบนใช่ครับแล้วก็เป็น
โชว์หลังคา
PU แล้วก็เป็นแผ่นฟลอยด์ปิดแต่ตัวนี้จะเป็นแผ่นแซนด์วิชนะครับก็คือแผ่นเมทัลชีทมาปิดทับอีกทีหนึ่ง
ก็คืออันเห็นขาวๆเนี่ยคือแผ่นเมทัลชีทนะ
ครับ ใช่ครับแข็งๆปุ๊กๆนี่นะฮะ ตามมาดูกัน หลังนี้เจ้าของบ้านต้องการที่จะโชว์โครงหลังคาแล้วก็โชว์เนื้อหลังคาพอเสร็จแล้วเนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะโชว์ท้องหลังคาเลยนะครับโชว์ตัวท้องหลังคาเลยดังนั้นเนี่ย สิ่งที่สำคัญของการเตรียมงานไม่ว่าจะเป็นพวกร่องต่างๆทางผู้รับเหมาเองเนี่ยต้องปิดให้หมดเพื่อที่จะตอนโชว์โครงหลังคาเนี่ยจะได้ไม่มีปัญหา ผมจะอธิบายเพิ่มอีกนิดหน่อยอย่างเช่นบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าลอนเจ็ดสองศูนย์ เจ็ดหกศูนย์เนี่ยมันคืออะไรจะยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นเราเลือกใช้ลอนเจ็ดหกศูนย์สมมุติว่าบ้านเรามีความยาวอยู่ที่เจ็ดเมตรหกสิบเซนติเมตรเราก็ใช้ลอนเจ็ดหกศูนย์ฝั่งละสิบแผ่นฝั่งขวาสิบแผ่นฝั่งซ้ายสิบแผ่นแต่ถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นลอนเจ็ดสองศูนย์เนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้ฝั่งละสิบเอ็ดแผ่นแผ่นที่สิบเอ็ดเนี่ยอาจจะใช้ไม่เต็มอาจจะมีการตัดนะครับนั่นหมายความว่าค่าใช้จ่ายก็จะสูงขึ้นเพราะว่ามันเป็นลอนเจ็ดสองศูนย์ระยะหน้ากว้างของหนึ่งแผ่นเนี่ยมันจะหดสั้นเข้ามานี่คือความหมายของมันแต่โดยปกติแล้วการนับแผ่นนับความยาวเนี่ยทางผู้รับเหมาก็จะนับให้เจ้าของบ้านอยู่แล้วโอเค
ก็คือว่าลอนทั่วไปที่เขามีตามท้องตลาดอะเป็นลอนเจ็ดหกศูนย์
เจ็ดหกศูนย์ใช่
แต่ถ้าจะเป็นลอนสวยงามคือลอนมันจะยังไงอะเฮียมันจะ
ลอนมันจะร่องมันจะใหญ่ขึ้น
ร่องมันจะใหญ่
ใช่ครับ
คือหนึ่งตารางเมตรเท่ากันแต่จะปั๊มตัวเจ็ดสองศูนย์อะได้
มันมันก็จะได้ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ตารางเมตรนะครับกับ ศูนย์จุดเจ็ดหก ตารางเมตรนั่นหมายความว่าเมื่อเราต้องการมุงด้วยพื้นที่เท่าเดิมเนี่ยจำนวนแผ่นมันต้องเยอะขึ้น
ถ้าจะต้องการลอนเจ็ดสองศูนย์ที่สวยงามกว่าจะใช้แผ่นเมทัลชีทเยอะกว่า
นะครับ แผ่นเยอะขึ้น ถูกต้องใช่ครับ
อืมโอเค
เรามาดูฝั่งนี้กันนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือการขึ้นแผ่นโดยปกติแล้วถ้าเป็นแผ่นเมทัลชีทที่มีความหนาการขึ้นแผ่นก็จะง่ายกว่าอาจจะมีน้ำหนักที่สูงกว่าก็จริงแต่ว่าแผ่นจะไม่ค่อยหักจะไม่ค่อยงอแต่ถ้าเป็นแผ่นเมทัลชีทที่มีความบางเบากว่าก็จริงแต่จะมีข้อเสียในตรงการขึ้นแผ่นเพราะเวลายกแผ่นขึ้นมันจะมีโอกาสที่แผ่นหักหรือแผ่นงอได้ง่ายนะครับ
โครงเหล็กที่หนากว่าเฮีย
อืม
มีผลอะไรต่อการยิงไหม
โครงเหล็กหนาแปหนาเนี่ยมีผลต่อการยิงไหมมีครับผู้รับเหมาเวลาขึ้นไปยิงเนี่ยก็จะต้องใช้แรงในการกดใช้แรงในการยิงเยอะเพื่อที่จะให้ตัวสกรูเมทัลชีทเนี่ยเข้าไปยึดกับแปได้สิ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับการยิงแผ่นเมทัลชีทเลยก็คือการเล็งแนวของสกรูผู้รับเหมาบางท่านหรือช่างบางคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบที่จะเล็งแนวอาจจะไม่ค่อยชอบที่จะตีลายตีแนวยิงไปด้วยสัญชาตญาณนะครับมีโอกาสที่ยิงผิดยิงแล้วเป็นรูยิงแล้วไม่โดนแปแผ่นเมทัลชีทเป็นรูเกิดความเสียหายได้เช่นกันดังนั้นเนี่ยทางเจ้าของบ้านเองจำเป็นจะต้องเน้นย้ำในเรื่องของการยิงสกรูเมทัลชีทเป็นพิเศษขึงแนวที่เราจะโชว์เนี่ยอย่างเงี้ยก็เราต้องขึงแนวล่างเพื่อให้แนวล่างเนี่ยเป็นสันเป็นแนวเดียวกันตลอดแนวตั้งแต่หน้าบ้านจนถึงท้ายบ้านดึงเอ็นหรือตีแนวระหว่างแปตลอดแนวเพื่อที่จะเป็นแนวในการยิงสกรูเมื่อเรามองเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเห็นสกรูเป็นแนว
อ๋อมันมีผลต่อความสวยงามด้วยอย่างหนึ่ง
ใช่มีผลในความสวยงามแล้วก็ถ้ายิงผิดเนี่ยก็จะเกิดความเสียหายกับตัวแผ่นเมทัลชีทนะครับ
มันเสียหายยังไงเฮียถ้ารูนั้นแบบไม่ได้ใช้อ่ะ
ที่ช่างเมทัลชีทหลายๆคนเขาแนะนำว่าไม่ต้องถอดออกถ้ายิงผิดแล้วนะให้คาไว้อย่างนั้นเลยเพราะว่าถ้าถอดออกเนี่ยมันจะเป็นรูถึงแม้ว่าเราจะคาสกรูไว้เนี่ยเมื่อเรามองขึ้นไปเราจะเห็นสกรูที่มันอยู่ใกล้ๆกันบ่งบอกได้เลยว่ามันมีการยิงผิดดังนั้นเนี่ยขั้นตอนนี้คือขั้นตอนที่สำคัญมากๆจะต้องเน้นย้ำผู้ที่ขึ้นไปเป็นคนยิงว่าต้องละเอียดครับ
อืม วันนี้เฮียมาช่วยหัวหน้างานแล้วก็ลูกทีมทำอะไรบ้างคะ
มาช่วยกำชับในเรื่องของการขึ้นงานว่าต้องขึ้นด้วยความระมัดระวังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยต้องการใช้คนงานกี่คนแล้วก็ทีมงานที่จะยกแผ่นส่งขึ้นไปทีมข้างบนรับแล้วก็ยกขึ้นไปติดตั้งดึงเอ็นดึงแนวคนยิงสกรูทั้งหมดเนี่ยก็ต้องทำงานด้วยความปลอดภัยแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่าให้ใจเย็นๆในการยิงแผ่นเพราะว่ามันจะเกิดความผิดพลาดไม่ได้นะครับ ส่วนที่มีคนถามว่าเวลาเช็คความหนาเนี่ยเช็คยังไงจริงๆถ้าได้เวอร์เนียที่เป็นตัวดิจิตอลก็จะดีเพราะว่ามันจะขึ้นตัวเลขเลยว่าหนาเท่าไหร่แต่อย่างเงี้ยนะมันก็จะเห็นว่ามันอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า กว่าๆเพราะตัวนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง มิลลิเมตร นะครับ ศูนย์จุดห้าหนึ่งมิลลิเมตร
ไหนดูดิไม่รู้ถ่ายแล้วจะเห็นป่ะเนี่ย
อาจจะถ่ายยากนิดนึงนะครับอาจจะต้องใช้เวอร์เนียนะครับ สำหรับคนที่อาจจะไม่ได้เคยใช้ก็อาจจะใช้ไม่เป็นหรือไม่รู้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเราซื้อของจากร้านที่ได้มาตรฐานเราก็จะได้ของที่ถูกต้องตามบิลอยู่แล้วต้องตามบิลอยู่แล้ว
คือมีคนถามบ่อยๆเลยเฮียว่าเมทัลชีทมาถึงหน้างานแล้วครับผมไม่รู้ว่ามันจะได้ความหนาตามที่ตกลงกันไหม
ครับ ปกติเราเคาะดูเนี่ยก็จะรู้แล้วครับว่าแผ่นหนาหรือแผ่นบางนะครับ
เฮียรู้อะสิ
ครับ
<laughs> คนทั่วไปไม่รู้
<laughs> ก็ อย่างที่บอกครับถ้าใช้เป็นเวอร์เนียแบบดิจิตอลได้ก็จะดีแบบดิจิตอลมันจะเป็นตัวเลขขึ้นเลยนะครับ
เอาเป็นว่าหนึ่งคือวัดเลย
วัดได้เลยนะครับ
สองคือดูจากอะไรบิน
ดูจากบิลแล้วก็ดูจากร้านที่เราไปซื้อว่าไม่ใช่ร้านที่ no name ต้องเป็นร้านที่ได้มาตรฐานก็จะดีมาก
อืม
ทีนี้เนี่ยเมื่อเรามุงเสร็จแล้วส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของครอบนะครับไม่ว่าจะเป็นครอบจั่วหรือครอบสันต่างๆเดี๋ยวเรามาดูกัน
อ๋อเนี่ยคือสัน ว้าว สีสวยนะเนี่ยสีอะไรอะเฮีย
Valiant Grey ก็คือจริงๆเป็น dark grey แหละเกือบเกือบดำ
Grey Grey ก็คือเทาเทาดำเทาเข้ม
เทาดำเลย ตามชื่อมันเป็น Valiant Grey แต่ว่าถ้าเอาจริงๆแล้วมันคือ dark grey นั่นเอง โอเคตัวนี้ก็จะเป็นครอบจั่วแล้วก็จะมีพวกครอบสันต่างๆครับครอบต่อผนังหลังนี้ก็จะใช้สามอย่าง
มีอะไรบ้างคะหนึ่ง
มีครอบจั่ว
ครอบจั่วคือครอบปลายสุดข้างบน
ครอบตรงอกไก่ข้างบนเลยครับตั้งแต่หน้าจนถึงหลังเลยครับ
อกไก่ข้างบน อ่า ครอบที่สอง
คือครอบสันครอบสันก็จะเป็นครอบตรงบริเวณขอบจั่ว
หน้ากับหลัง
ใช่ครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของครอบต่อผนังก็จะเป็นในส่วนที่ลงรถด้านข้างมาชนกับตัวบ้านก็จะมีตัวครอบเพื่อไม่ให้น้ำสาดเข้าไปทั้งหมดจะมีสามส่วน
ไหนดูชิ้นงานที่เขาขึ้นมาให้หน่อยเฮีย
ก็อาจจะดูยากนิดนึงนะครับพอดีมันมีน้ำหนักนะครับตัวนี้จะเป็นครอบจั่วนะครับ
ระวังมือนะคะ
ครับนี่ก็จะเป็นครอบสันต่างๆ
อันนี้ครอบสันคำถามที่ถามเฮียไปก็คือว่าร่องเมทัลชีทแผ่นหลักอ่ะมันมีใช่ป่ะเฮียแต่สันน่ะเขาไม่ได้บากมาให้
อืม เราต้องบากเองครับ
มันคือปกติที่มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าบางทีเขาไม่รู้ว่าเราจะสั่งลอนไหน
อืม
นะครับหรือแม้ว่าบางทีบางร้านเขาอาจจะมีบริการบากให้ก็แล้วแต่นะครับอาจจะลองหาดูแต่ว่าโดยส่วนใหญ่นะครับเขาไม่ได้บากมาให้ช่างหน้างานจำเป็นจะต้องบากเองนะครับ
อื มเป็นเป็นเรื่องปกติที่เขาไม่ได้บากร่องมาให้
ใช่ครับเขาจะไม่ได้บากร่องมาให้ทางช่างต้องบากร่องเองนะครับเพื่อให้ร่องเนี่ยลงไปสวมอยู่ในสันลอนอย่างเงี้ยพอดีมาสู่คำถามเด็ดที่หลายๆคนถามเข้ามาทำไมหลังคาเมทัลชีทถึงชอบลั่น นะครับมันลั่นจากสาเหตุอะไรเรามาดูกันพอดีเลยครับวันนี้แดดแรงมากๆนะครับสัมผัสดูนะครับร้อนมากถ้าตอกไข่
ร้อน
ถ้าตอกไข่แล้ววางไว้เนี่ยน่าจะสุกนะครับน่าจะสุกเลยทีเดียวด้านใต้นะครับเย็นด้านใต้นี่เย็นมากนะครับ
ลองไง เออจริง
อ่า ครับโอเค ไปในร่ม
<laughs>
ครับและนั่นก็คือสาเหตุที่ว่าทำไมหลังคาลั่นจากในเรื่องของอุณหภูมิในตัวแผ่นด้านบนที่รับแสงแดดร้อนจนถึงขั้นที่ถ้าตอกไข่ลงไปวางก็คือมีโอกาสสุกเลยทีเดียวส่วนด้านใต้แผ่นนั้นมีความเย็นนั่นหมายความว่าอุณหภูมิด้านบนกับด้านล่างที่อยู่ใต้แผ่นหลังคาเนี่ยแตกต่างกันเยอะเหล็ก มีการขยายตัวด้านบนเนี่ยสูงพอมีการขยายตัวด้านบนสูงเนี่ยหลังคามีการขยับจากการขยายตัวของแผ่นหลังคาด้านบนดันสกรูที่เรายึดไว้ในแต่ละจุดมันถึงทำให้มีโอกาสที่จะเกิดเสียงดังปอกแปกปอกแปกปอกแปกได้จากประสบการณ์หลังคาเมทัลชีทนะครับ หกเดือนแรกนะครับมีโอกาสที่จะเกิดเสียงดังปอกแปกให้สูงพอสกรูตัวโครงมีการขยับตัวได้ที่แล้วเนี่ยอยู่ตัวแล้วเนี่ยเสียงจะค่อยๆหายไปเป็นเรื่องปกติถ้าหลังไหนเจอก็มีโอกาสหายเนื่องด้วยว่าการขยายตัวของแผ่นหลังคาด้านบนร้อนด้านล่างเย็นการขยายตัวไม่เท่ากัน ดันสกรูเมทัลชีทที่ยึดไว้แน่นแล้วเกิดอาการลั่นอาการดังปอกแป๊กได้นะครับ